ปุ่มนกจิกตายไปหกศพ
อืม
เหลือยี่สิบสี่คนไปกันต่อเลยครับสาวโสดคนนี้เป็นใครมาจากไหนดับไฟได้ทุกเมื่อเชิญเลย
มา
สวัสดีค่ะ ชิงชิงค่ะ พิมรดาวิชิตชัยทิพย์ อายุ สามสิบเอ็ด ปีค่ะ ปัจจุบันเป็นนางแบบค่ะ ล่าสุดได้ตำแหน่งด้วยค่ะ ได้จากเวที Miss Cannabis ปี สองพันยี่สิบสอง เพิ่งจัดปีนี้เป็นปีแรกเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ตำแหน่ง Miss Popular Vote จากเวที Miss Cannabis สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ก็เป็นการที่รวมสาวๆนะคะ ที่สามารถที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรสายเขียวค่ะ แล้วก็สามารถที่จะแยกจำแนกพันธุ์ได้นะคะ เช่นซาติว่าอินดิค่าเป็นแบบไหน ก็สนใจเรื่องการใช้สมุนไพรค่ะ ก็เลยเข้าประกวด Miss Cannabis ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นแพทย์ทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะ เพราะว่าตัวเองเป็นโรคซึมเศร้าก็เลยใช้สมุนไพรสายเขียวเนี่ยมาได้ระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็ควบคู่กับการใช้ยาด้วยนะคะ ไม่ได้หยุดยาเอง นอกจากที่ชิงใช้สมุนไพรบำบัดนะคะ ชิงก็ยังชอบปฏิบัติธรรมเข้าหาธรรมะด้วยค่ะ ค่ะ ชิงก็มีไปบวชชีพราหมณ์มีนั่งสมาธิค่ะ เดินจงกรมบ้างค่ะ แล้วชิงก็จะมีเรื่องเคร่งเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือว่าวันพระเนี่ยชิงก็จะไม่จู๋จี๋กับแฟนค่ะหนึ่งวัน ที่ชิงเริ่มปฏิบัติธรรมนะคะ ก็เพราะว่าชิงเนี่ยอกหักก็เลยเหมือนไม่มีที่พึ่งค่ะ ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเข้าวัดปฏิบัติธรรมค่ะ ไปปฏิบัติธรรมของชิงนะคะ ก็น้อยสุดหนึ่งอาทิตย์ค่ะ มากสุดหนึ่งเดือนค่ะ ทุกครั้งที่อกหักเราจะเข้าวัดค่ะ ขอแบบเข้าวัดก่อนไปเคลียร์ใจตัวเองก่อนไปแบบล้างใจตัวเองว่าแบบให้เรารู้สึกว่าเราล้างใจจากผู้ชายคนนี้ไปแล้ว แล้วก็สเปคผู้ชายของชิงนะคะ ต้องเป็นผู้ชายรักสัตว์เท่านั้นค่ะ ถ้าไม่รักสัตว์นะคะ คุยกับชิงยากมากค่ะ ค่ะ แล้วชิงนะคะ เป็นคนรักสัตว์มากค่ะ ตอนนี้ชิงก็มีสุนัขตัวหนึ่งนะคะ ชื่อว่าเดวิดค่ะ ชิงชิงเลี้ยงไว้ ตอนนี้ห้าขวบแล้วค่ะ ตอนนี้ชิงก็กำลังจะเรียนตัดขนหมานะคะ เพื่อที่จะมาตัดขนให้กับเดวิดค่ะ เพราะว่าร้านไหนก็ตัดไม่ถูกใจชิงชิงเลยสักร้าน ก็รักสัตว์มากเลยค่ะ เคยมีเหตุการณ์หนึ่งนะคะ ชิงขับรถอะค่ะ เจอหมาอยู่ข้างทางค่ะ ก็รับน้องหมาขึ้นรถแล้วก็พาไปส่งที่โรงพยาบาลค่ะว่าน้องบาดเจ็บ ตอนนั้นไปกับแฟนเก่าค่ะ สุดท้ายแล้วแฟนเขาก็เลยเหมือนไม่เข้าใจ แล้วก็เหมือนแบบหิวข้าวทำยังไง เราก็เลยเหมือนว่าเอาตังค์ไปเลยร้อยหนึ่งละกัน แล้วเธอไปซื้อข้าวรองท้องกินก่อน แต่สุดท้ายเขาก็แบบขึ้นรถแท็กซี่กลับบ้านไปเลย <laughs> ใช่ ฝากถึงหนุ่มๆที่ยังเปิดไฟอยู่นะคะ เรื่องสมุนไพรไว้ใจชิงชิง แต่เรื่องรักจริงต้องไว้ใจคุณค่ะ อย่าเพิ่งปิดไฟนะคะ
นี่ไงที่คุณเกริ่นไว้ว่าเขียวบวกขาว มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อ่า ผมสนใจเวทีที่คุณเพิ่งผ่านมันจังเลยครับ คุณสมบัติของสาวๆที่ต้องประกวดก็คือต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เป็นสำคัญ
ใช่ค่ะ แต่ว่าจริงๆเราก็ไม่จำเป็นจะต้องรู้เรื่องสมุนไพรสายเขียวก็ได้ค่ะเพราะว่าในการประกวดเขาจะมีการอบรมการใช้สมุนไพรสายเขียว
ครับ
แล้วก็จำแนกพันธุ์ซาติว่าอินดิค่าอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วเวลาขึ้นไปเนี่ยตอนรอบสัมภาษณ์จะยังไงฮะ ก็อยากให้
เยิ้มเยิ้มหมอเยิ้มเยิ้ม
คณะ กรรมการได้
ไม่ตอนเขาประกวดเขาก็ไม่ต้องไงเขาก็ต้องแบบมีทรงคลิปทรงเอาไว้
อ๋อ อ๋อนึกว่า ให้คณะกรรมการ
คือเหมือนเป็นตัวแทนใช่ไหมเราต้องเป็นกระบอกเสียงถ้ามีคนมาถามเรื่องเกี่ยวกับสายเขียวเราต้องมีความรู้สิ่งที่เวทีนี้ต้องการ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อืม
อกหักทีไรเข้าวัดทุกที มันช่วยในเรื่องของอะไรครับ
เอาเอาที่ประสบการณ์เลยนะคะ
จ้ะ
หนูไปบวชที่วัดอะค่ะ จะมีหนังสือธรรมะ เราก็ได้อ่าน เรารู้สึกว่าเฮ้ย เราอ่านแล้ว มันมีเรื่องราวที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราปลงได้ มันเหมือนเป็นตัวอย่าง example ชีวิตของบางคน แล้วทำให้เรามาสะท้อนตัวเราเองว่า เฮ้ย จริงๆ เราไม่จำเป็นจะต้องไปถืออะไรไว้ขนาดนั้น เราวางได้อะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
มันก็ไปศึกษาธรรมะเพื่อให้รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทุกข์ของเรามันเป็นเรื่องธรรมชาติมันก็จะเป็นเรื่องปกติ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทุกวันพระจะไม่ จะไม่ปั๊มปั๊มกับแฟน
ใช่ค่ะ
จริงเหรอ
เขาบอก
ใช่
มีกฎนี้ด้วยเหรอ
มันไม่จำไม่ไม่ได้เคร่งขนาดว่า ไม่ยุ่งไม่ไม่ใกล้ชิดกันเลยอะไรขนาดนี้ค่ะ แต่ว่าจะไม่แบบว่า
ลึกซึ้ง
ลึกซึ้งขนาดว่าเป็นกิจกรรมขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันพระใหญ่หรือว่าวันพระเล็กด้วย
วันพระเล็กด้วยวันพระใหญ่ด้วย
คืออาทิตย์ละวันนะเนาะก็คือแบบเดือนหนึ่งจะมีสักสี่
อาทิตย์ละวัน
อ๋
วัน
ใช่ใช่ค่ะเราอาจจะไปหากิจกรรมอย่างอื่นทำก็ได้
อ
เช่นไปวัดไปสวนสาธารณะพาหมาไปเดินเล่นทำอะไรก็ได้
แต่เราจับมือกันได้ใช่ไหม
จับมือกันได้ค่ะจับมือกันได้
อ๋อ
อ๋อแค่ไม่ปั๊มปั๊มกันเท่านั้นเอง
เออแต่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับหนุ่มๆหรือเปล่าเรื่องเนี้ย
เอฟเพิ่งปิดไฟไปเลย
ครับผม
คุณมีปัญหาเรื่องห้ามปั๊มปั๊มกันวันพระหรือเปล่าไม่ใช่
ไม่ใช่ครับคือผม respect ความเชื่อของชิงชิงมากๆเลยนะครับที่เชื่อเรื่องศาสนาแต่คือผมมาเป็น atheist เลยคือ ไม่เชื่อเรื่องศาสนาเลย
อ๋อ
คืออยู่อยู่ตรงข้ามกันเลยคือรู้ได้เลยว่า
โอเค
คืออาจจะไปด้วยกันไม่ได้ครับคือแบบเรื่องนี้คือแบบ
โอเคโอเค
respect มากๆเลย
โอเคเข้าใจความเชื่อของเขาแต่เรามีความเชื่อของเรา
ใช่ก็เลยแบบน่าจะเข้ากันไม่ได้
อ๋อ อ่ะอ่ะหนุ่มโสดมาใหม่กั้ง
ครับ
ยังไงเราเปิดไฟ
อาจจะเข้ากับแม่ผมได้ครับแม่
เข้ากับแม่
ใช่เป็นคนธรรมะมาก แม่เป็นคนธรรมะมากแม่น่าชอบ
อ๋อ แต่ปั๊มปั๊มวันพระไม่ได้นะ
จะหาแฟนหรือหา
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
วันเดียวเอง เขาเรียกว่าเคารพในสิ่งที่เขานี่ไง
อะไรนะพักคุ
เคารพใน <laughs> เคารพในสิ่งที่เขา
อ๋อ
ศรัทธาไง
เนี่ยไม่ มันมาพูดอะไรอ่ะอะไรสักอย่าง
เคารพในสิ่งที่เขาศรัทธาไง
อ๋อโอเค
อ่าก็เลยแบบนี้
เซนยังไงคนนี้
เอ่อเข้าใจเรื่องที่พูดเรื่องเป็นโรคซึมเศร้าใช่ไหมครับผมก็เป็น เอ็ม เอ็ม ดี มาก็มีเรื่องแบบเจ็บมาเหมือนกัน
อืม
เราก็เข้าใจหมดเลยก็คิดว่าแบบมีเรื่องธรรมะธรรมโมด้วยอาจจะแบบช่วยดูแลผมได้แล้วก็ผมอยากตั้งใจคุยมากจริงๆครับ
อ๋อเอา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 
อืม
เอาละ อะไร ต้องการพื้นที่สื่อแล้ว อ่า แวะสนิทก็ยังดี ทำไมชอบคนนี้
ครับก็แบบ เขาเป็นคนธรรมะธรรมโมอะไรเงี้ยผมชอบอยู่แล้วครับว่าปกติเราเข้าวัดอยู่แล้วอืม
ครับ
ไปไหว้พระ
รักตู้สังฆทานอะไรเงี้ย
โถ จะดีแล้วเชียว
ก็นั่นแหละครับผมก็จะไปวันว่างผมอ่ะจะเข้าไปอยู่บางอาทิตย์อ่ะที่ผมไม่มีงานเลยใช่ไหมผมก็ไปอยู่หลวงพ่อยาวเลยครับห้าวัน
ขโมยรองเท้าแตะ เอาช้างดาวไปสลับ
ผมจะมาไหว้พระ
sneaker
ใช่ครับ
โอเค
ไม่ได้สาระเลย
อ่ะ มา ตอนนี้หนุ่มโสดเหลือ ยี่สิบสอง คน
อืมยังเยอะอยู่
เราทำรู้จักสาวโสดคนนี้ให้มากขึ้นดีกว่า
ค่ะ
ระดับไฟได้ทุกเมื่อครับ